ศธ.อินไซต์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สั่งปิดโรงเรียนจำนวน แปดร้อยสิบสาม แห่งในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนไทย กัมพูชา ย้ำความปลอดภัย เด็ก ครูต้องมาก่อน โรงเรียนที่ปิดการเรียนในแต่ละจังหวัด ได้แก่ ศรีสะเกษ สองร้อยสามสิบสาม แห่ง สระแก้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง สุรินทร์ สองร้อยสิบเก้า แห่ง บุรีรัมย์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แห่ง อุบลราชธานี แปดสิบเอ็ด แห่ง และศูนย์การศึกษาพิเศษ โรงเรียนสำนักงานการศึกษาพิเศษจำนวน หก แห่ง พลังอาชีวะระดมพลช่วยเหลือน้ำท่วมสงขลา ภายใต้นโยบายของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่สั่งการให้ช่วยเหลือประชาชนทันที สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ระดมกำลังอาชีวะทั่วประเทศ ลงพื้นที่จังหวัดสงขลา เปิดศูนย์ Fix It Center จำนวน ห้าสิบหก แห่ง ซ่อมยานพาหนะและเครื่องใช้ไฟฟ้ากว่า สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบแปด รายการ ช่วยประชาชนประหยัดเงินได้กว่า แปดล้านหกแสน บาท พร้อมส่งทีมช่างเดินสายซ่อมระบบไฟฟ้าตามบ้านเรือน หกร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือน และได้ตั้งครัวอาชีวะ สิบสาม แห่ง แจกข้าวกล่อง ถุงยังชีพ และน้ำดื่มรวมกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น รายการ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น สพฐ.ภายใต้การนำของดอกเตอร์พิเชษฐ์ โพธิ์ภักดี เลขาธิการกพฐ.ขานรับนโยบายของดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ เปิดกิจกรรมติวเข้มออนไลน์พร้อมเตรียมพร้อม ที แกต และ ที แพท สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โดยได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม มีครูและนักเรียนเข้าร่วมกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน กิจกรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด เก้า และวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทางสพฐ.ประกาศให้เข้าร่วมกิจกรรมถือเป็นเวลาเรียนปกติ นอกจากนี้ยังอำนวยความสะดวกให้นักเรียนสามารถรับชมย้อนหลังผ่านช่องทาง โอเปก Channel เพื่อให้ทุกคนได้ทบทวนความรู้เตรียมพร้อมสู่สนามสอบ ที แคท หกเก้า ได้เต็มศักยภาพสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนำสามทีมหน่วยงานหลักได้แก่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และอำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา เพื่อตรวจสอบความเสียหายและช่วยเหลือโรงเรียนเอกชน โดยเร่งตรวจสอบโครงสร้างอาคาร ระบบน้ำไฟ และอุปกรณ์การสอน เพื่อวางแผนซ่อมแซมให้กลับมาเปิดเรียนได้อย่างปลอดภัย และมอบถุงยังชีพ เสื้อผ้า ชุดนักเรียน พร้อมดูแลเรื่องเอกสารสำคัญของครูที่สูญหาย สกสค ส่งทีมแพทย์โรงพยาบาลครู ลุยช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหาดใหญ่ ดอกเตอร์พีรพันธ์ เหมารัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการ สกสค ได้มอบหมายให้นายแพทย์ขวัญชัยวิสิทธานนท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลครู นำทีมบุคลากรทางการแพทย์และการแพทย์แผนไทย ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา คณะเจ้าหน้าที่ได้ตั้งหน่วยแพทย์อาสา ณ โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ ให้บริการตรวจคัดกรอง แจกจ่ายยา เวชภัณฑ์ และการทำกายภาพบำบัดแก่ครู บุคลากรทางการศึกษา และประชาชน สกรกว่า สามร้อย ชีวิตทั่วประเทศ ร่วมทีมร่วมใจช่วยพี่น้องภาคใต้ หน้างานหนักแค่ไหน พร้อมลุย ไม่มีกลับ ทำทุกอย่างเหมือนเนรมิตใหม่ ใจสู้ ลงมือทำ ความสุขเกิดขึ้นจริง ทั้งผู้ทำและผู้รับ โดย ดอกเตอร์เกศทิพย์ สุภวานิช อธิบดีกรมการส่งเสริมการเรียนรู้